สัพพังอปาราทังคัมมาธเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโม สามินากตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับวันนี้ก็จะได้เข้าสู่การประกอบพิธี นะครับเลิกสร้างส่งสการตามจารีตฮีตฮอยแต่โบราณล้านนา วันนี้ขอเรียนเชิญศรัทธาญาติโยมสาธุชนได้ ยืนขึ้นเน้อ เราจะได้สงบนิ่ง สักชั่วผู้หนึ่งเพื่อที่จะได้ส่งกระแสจิต นำปาจิตวิญญาณของพระไพรัตน์จตมโลมณีศิลป์ตุลุงยาอายุแปดสิบสี่ปี ต่อแปดวาสา ขอศรัทธาญาติโยมตั้งกัลยาณจิต เกิดเป็นมนุษย์ที่สุดก็ตายตาจำแต่นายอย่าใจมองเศร้า จึงตายแน่จริงใจหญิงหนุ่มเท่าบ่มีภัยเอาค้างฟ้า อยู่ที่เวรกรรมทำไว้ชั่วช้าหรือว่าเป็นจ้าแสงทอง ชั่วกับดีนั้นมันจึงสนองเป็นตามคันลองโคตรแห่งกรรมเจ้า จะทำชั่วดีมีกรรมพอเฝ้ากำหนดเกณฑ์เอาเอาไว้ ถ้าสร้างบุญเสริมแต่เดิมก่อนไซก็จักอยู่ได้เมินนาน ภัยเกยชั่วช้ามาแต่ก่อนการกรรมตุยลังควานเจ็บป่วยเมื่อยไข้ ที่สุดต้องตายหายจากโลกได้บุญกรรมปาไปทั้งนั้น บอกว่าภายในคนใดตั้นจันแล้วแต่เว้นหั่นกันมา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาล้วนแล้วเกิดมาหาภัยพ้นได้ ยามอยู่สุขีทำดีใจใจมันกินตันไปพี่น้องเป็นเสบียงบุญกุศลหนุนกอง ปาลุกจากห้องอบาย มันทำดีไว้ได้บุญหนุนหลายจะอยู่สบายในภายภาคหน้าในภายภาคหน้า พอสมควรแก่เวลาโอกาสนี้ก็ขอกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูโสภิตปุญญาคม เจ้าคณะตำบลในเมืองเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดช้างหอมเมตตาเป็นประธานกดสวิตช์ไฟเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีเลิกสร้างส่งสการขอกราบอาราธนา ปัญจขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธ ขันโธตถาคตโมรูปขันโธยังกินจิรูปังอติตานาคตาปัญจุปันนัง วะปะหิตาวะโอลาลิกังวะโสโกมังวะหินังวะปานิตังวะยังโดเรวะสันติเก สัจจังอภิสัญโยเหตวาภิสันติเกตวายังวุจติ รูปขันโธ ไปดีไปงาม หากในการบำเพ็ญ กุศลเลิกชาติส่งสการ ตามอริยประเพณี วันนี้ขอบคุณคณะชมรมเลิกสร้างส่งสการ ดอทคอม แห่งล้านนา คณะทีมงานได้เดินทางมาทำการถ่ายทอดสดณสุสานบ้านหลวย ตำบลในเมืองอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูน และวันนี้ขอบคุณประธานในพิธีเจ้าหน้าที่ทางด้านสจพรชัยทานเที่ยงธรรมประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ท่านสทอาคมวัฒนากุลประธานสภาเทศบาลเมืองลำพูน ครับขอบคุณพ่อแม่ศรัทธาคณะลูกเต้าเหล่าหลานนะครับวันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทีมงานประคำสามัคคีลงทอง และวันนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลำพูน นะครับได้สแตนบายในส่วนของรถดับเพลิง และขอบคุณคณะเจ้าภาพศรัทธาญาติโยมสาธุชนเฮา